ชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย ชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย
ขับชนไปเลยขับชนไปเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Noo Chom Family
ปากเป็น
อะไรนะช่องอะไรนะ
จะปากเป็น
ซูปรา เฟ
คนดังอีกแล้วป๊าป๊า
น คนดังเหรอเขาเป็นคนดังเหรอ
ไม่รู้จะหนูดู
แต่เขาเป็นน้องหมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงน้องหมากับพี่ล็อกอะ
อ๋อน้องหมากับพี่ล็อกนะ อ๋อ
ใครที่ยังไม่ดูคลิปเขาก็ไปไปดูได้นะ
อ๋อโอ้โหโฆษณาให้เขาพร้อมแล้วทำไมเขาไม่บอกให้มาดูคลิปเรามั่งอะ เราดังปะ เราดังไหมชมพู
ยังไม่ทันดัง
ยังไม่ทันดังหรอโอเค อ่า
ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยเลย
อืมหนึ่งล้านเปล่า
หนึ่งร้อยไม่ได้เลย
อ่านี่ครับคลิปนี้นะครับถามว่าทำไมเราถึงต้องทำคลิปนี้นะครับเพราะว่า
เรื่องสี
วันนี้พอหลังจากเราบริจาคของเสร็จนะครับเรากำลังขับรถกลับแล้วเราก็มาเจอแบบนี้ครับ วู้ วู
อ่า
้ สูป่า
ป๊าป๊า ป๊าบอกอะไรหน่อยนะนะป๊าเคยดูคลิปนั้นเนี่ยที่มันแต่หนูดูใน TikTok TikTok ใน YouTube หนูเห็นมีคลิปหนึ่งมาเคยที่หนูเปิดให้มาดูจำได้ไหมที่ที่ที่เขาไปเจอน้องแมว ตัวแข็งๆอยู่หน้าบ้านตัวดำๆมาและและร่างของมันจริงๆจริงๆแล้วมันคือ เออเสือเสือดำ
อ่าอ่าอ่า จำได้
อ่าแล้วยังไง
ก็มันอยู่ในป่า
อ๋อคือจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ในป่า
ใช่หนูอยากหาเสือดำในนี้มากเลย
โอ้จะมาหาเสือดำในนี้ตอนนี้เราอยู่ในป่านะครับทุกคน
เพราะเพราะว่ามีคนเขาเลี้ยงเสือดำเพราะเขาเพราะเขาเจอแมวหน้าบ้านตัวแข็งๆตัวดำๆ
อ่า นี่ครับโอ้โหทางตอนนี้หลังหลังจากเรากลับมานะครับโอ้โหเนี่ยตอนนี้ทั้งสองฝั่งเป็นป่านะครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีเสือโผล่ออกมาข้างทางทำยังไงชมพู
แล้วเจอ
ใครตาย
ผู้ชายสามคนนั่นแหละ
พวกเธอสามคนรวมเธอด้วยไหม
ได้เลย
อ่าได้นะโอเค <laughs> นี่นะครับแล้วก็อยากจะจะถ่ายให้ดูด้วยเพราะว่าตอนที่เราเข้ามาเราเจอช่วงที่มันเป็นถนนหิมะด้วยใช่ไหมหมา
อืม
อ่า แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนี้ยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนอยู่อ่านี่เนี่ยเด็กๆดูไว้นะนี่นี่ฤดูร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีช่วงฤดูหนาวด้วยเออ เอาละครับตอนนี้พวกเราเข้าสู่ถนนเส้น
โอ เค
ที่มีหิมะปกคลุมฤดูหนาวแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ เด็กดูนี่เห็นไหม เห็นไหม อ่า
ดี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 จะใกล้ยัง
เห็นไหมนี่ดูข้างทางนี่ โอ้โหหิมะเพียบ
ยังบ้านรำคาญ
อื
ขับแซงเลย
ม นี่ โอ้โห
และรถข้างหลังเราเป็นรถเกียร์เหรอดีมาก
นี่ครับผมนี่เส้นถนนหิมะครับ นะครับนี่ดูข้างทางเห็นไหมครับ
เป็นหิมะ
โอ้โห เห็นไหมปกคลุมไปด้วยหิมะ โอ้โห เป็นสองข้างทางเลยครับ
มันยังหนาวเหลือเกิน
มันหนาวไหมชมพู
ไม่จะหนาวเลยเราอยู่ที่มันจะหนาวได้ไง
เห็นไหมเห็นไหมนี่เด็กๆเห็นไหม
มาดูดิดอกไม้สีขาวๆเล
เออเห็นไหมเนี่ย
ย มันมีหิมะ
หิมะเต็มเลย
ไปสู่ ฤดูร้อน ไปสู่ฤดูร้อนเลยครับ
เออเมื่อกี้ฤดูร้อนตอนนี้มันฤดูหนาวแล้ว
แล้วมันก็เป็นฤดูร้อนใช่ไหมสลับกันเหรอ
ใช่
แต่ก็ฤดูร้อนไป สู่มาเป็น
เอาละครับตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิครับชมพูดูดิเขียวขจีเลย เห็นไหม ของฝั่งข้างทางเขียวขจีเลย โอ้โห แต่ทางเนี่ยโหดมาก เอาละครับเรากำลังจะขึ้นเนินครับ โอ้
มันไม่เหมือนทางเดิม มันไม่เหมือนทางเดิมที่เราไป
หน้ากระต่ายทำไง
ฉันเป็นกระต่ายตัวน้อยหางเดียว
อ่ากระต่ายหน้าหนู อ่า หน้าหมู อ่า หน้าแมว หน้าหมา <laughs> หน้านางเงือก
ว่ายน้ำ
<laughs>
พอดูดิน้องบองบอง
หืม
น้องบองบองไปโดนไปโดนทับตรงหน้าตรงตรงกระจก
อ๋อ อ๋อน้องบงเอาละครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเนินแล้วนะครับ ขึ้นเนิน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  แล้วก็กำลังจะลงเนินนะครับชมพู ครับขึ้นเนินครับขึ้นเนินกันแล้วครับขึ้นเนินกันแล้วครับ ลงแล้วนะ วื้อ มีรถสวนมาหนึ่งคันเราจะต้องทำการชิดซ้าย ชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย ชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย
ขับชนไปเลยขับชนไปเลย
ชิดซ้าย อะไร
ขับชนไปเลย
ไม่ได้
นี่อยู่ซ้าย หรือขวา ซ้ายหรือขวา เขาจะตีกระจกให้กระจกแตก นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
เอาละครับลงจากเขามาข้างล่างแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่เส้นทางปกติปลอดภัยดี ตัดภาพมาที่ สลบไปแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยอ่ะ อี พี นี้ป๊าป๊ากับชมพูขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ดูคลิปจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย